คุณหาเงินได้คล่องตัวขึ้น มีเงินมีทองในการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการเจรจาก็อาจจะมีติดขัดบ้าง ปัญหาของคุณอาจจะในเรื่องของการมีปากเสียงกับคู่รักหรือแฟน ก็ทำให้คุณมีชื่อเสียง มีอำนาจ มีวาสนาดี คุณจะมีงานที่เข้ามาหลายช่องทาง สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์จะพูดถึงดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีเป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ว่าในการที่ดวงดาวโยกย้ายราศีหรือเปลี่ยนราศีแบบนี้ที่มีดวงดาวหลายๆดวงย้ายจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดทั้ง 12 ลัคนาราศีทีนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนทุกๆ ครั้งทุกๆ คลิปที่อาจารย์ทำคลิปอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอว่าการดูดวงที่จะทำให้ดวงเราแม่นยำหรือการที่เราเช็คดวงแบบนี้ตามช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับการเช็คดวงที่จะทำให้ดวงเราแม่นยำเราต้องรู้ในเรื่องของลัคนาราศีเกิดอย่างชัดเจนอย่างเช่นการที่เราจะรู้ลัคนาราศีเราต้องรู้วันเกิดวันที่เกิดเดือนเกิดและเวลาเกิดอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงดาวเกิดของเราเนี่ยไปตกที่ลัคนาราศีอะไรเพราะใน1วันเนี่ยมี24ชั่วโมง24ชั่วโมงจะแบ่งเป็น2ชั่วโมงต่อ1ลัคนาราศีก็ต้องดูว่าเราเกิดในช่วงเวลาไหนจะไปตกที่ลัคนาราศีใดพอทราบลัคนาราศีแล้วเราจะสามารถเช็คดวงตามช่องทางหลายๆช่องทางได้เลยโดยที่บางครั้งอาจจะเช็คด้วยตัวเองในทุกๆเดือนได้เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เน้นย้ำนะครับว่าให้ทราบลัคนาราศีอย่างชัดเจนเพื่อความแม่นยำในการดูดวงนะครับคลิปนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมช่วงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับเรามาพูดถึงดาวประจำตัวดวงดาวที่ย้ายข้ามราศีหรือเปลี่ยนราศีในเดือนกรกฎาคม 2566 จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างกับคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนั่นคือดาวพระราหูนะครับดาวพระราหูซึ่งเดินเป็นเทวีโชคอยู่ในราศีเมษมาสักระยะหนึ่งแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพฤหัสก็เดินเป็นราชาโชคซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมก็ถือว่าการเงินทับตัวตนของตัวเองนะครับก็จะทำให้คุณหาเงินได้คล่องตัวขึ้นมีเงินมีทองหมุนเวียนมีเงินมีทองในการใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องถือว่าประสิทธิภาพทางด้านการเงินในช่วงเดือนกรกฎาคมของคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมถือว่าเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีมากๆถือว่าคุณยังมีใช้อย่างต่อเนื่องการหมุนเงินก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับทีนี้เรามาดูดาวดวงแรกดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธเป็นภพเรือนมรณะและภพเรือนปุตตะดาวพระพุธอยู่ในภพเรือนปุตตะคือบริวารในวันที่1ถึงวันที่3นะครับในวันที่4กรกฎาคม 2566 เวลา 22:59 59 นาทีดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ภพเรือนอรินะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพระพุธย้ายแบบนี้ก็ถือว่าคุณก็อาจจะในเรื่องของการเจรจาก็อาจจะมีติดขัดบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ได้หนักหน่วงเพราะว่าอย่างน้อยดาวการเงินทับตัวของคุณความสำเร็จและการมีประสิทธิภาพในดวงก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็จะทำให้คุณนั้นไม่ได้มีปัญหาใดๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคุณก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ดาวพระพุธเดินแบบนี้อาจจะมีเรื่องติดขัดบ้างในเรื่องของการเจรจาแต่คุณผ่านได้แน่นอนครับดาวอีกดวงหนึ่งที่จะโยกย้ายในวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 เวลา 16:46 น.ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะครับก่อนหน้านี้วันที่ 1 ถึงวันที่ 13 ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนซึ่งดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนตรงนั้นเป็นภพเรือนปุตตะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วราศีเมถุนตรงนั้นเป็นภพเรือนปุตตะเป็นดาวพุธก็ไม่เสียหายถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีนี้หลังวันที่ 14 กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์เป็นภพเรือนปัตตนิหรือคู่ครองย้ายเข้าสู่เรือนอริปัญหาเรื่องการงานการเงินก็ไม่มีปัญหาอาจารย์มองว่าปัญหาของคุณอาจจะในเรื่องของการมีปากเสียงกับคู่รักหรือแฟนหรือการจะมีปัญหาในเรื่องของความรักมากกว่าก็ไม่น่าห่วงในเรื่องของการงานและการเงินอาจารย์ก็คิดว่าการที่คุณจะผ่านในเรื่องของอุปสรรคปัญหาของเดือนนี้ไปได้ก็สบายมากไม่ต้องกลัวอะไรก็แค่วางแผนให้ดีแค่นั้นเองนะครับดาวอีกดวงหนึ่งจะโยกย้ายก็คือดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตจะย้ายวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 เวลา 16:46 น.ดาวพระอาทิตย์ก่อนหน้านี้เล็งจุดเกิดของคุณการที่ดาวพระอาทิตย์เล็งจุดเกิดแบบนี้ก็ทำให้คุณมีชื่อเสียงมีอำนาจมีวาสนาดีก่อนหน้านี้ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 นะครับหลังวันที่ 13 ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนอริก็อาจจะไม่ได้ช่วยส่งเสริมในดวงคุณเท่าไหร่ดาวพระเกตย้ายไปอยู่แบบนั้นแล้วไปอยู่กับดาวพระอาทิตย์อาจจะส่งเสริมในจุดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะดวงดาวดวงอื่นที่ส่งผลในเรื่องของการงานและการเงินของคุณเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับดาวอีกตัวหนึ่งนั่นคือดาวพระอังคารดาวพระอังคารเป็นภพเรือนกรรมะหรือการงานการงานเข้าสู่เรือนปัตตนิเป็นยังไงครับอาจารย์มองว่าแล้วดาวการงานเล็งจุดเกิดด้วยงานของคุณยังมีเยอะมากมายอย่างต่อเนื่องแล้วดาวพระอังคารอยู่กับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกันดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นภพเรือนสุภะความสุขความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้การงานก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือหมุนเวียนเข้ามาโดยที่คุณจะไม่ขาดสายเลยคุณจะมีงานที่เข้ามาหลายช่องทางหรืออาจจะมีงานเข้ามาแบบต่อเนื่องโดยที่คุณอาจจะทำไม่ทันเพราะฉะนั้นการวางแผนของคุณไม่ได้วางแผนในเรื่องของการไม่มีงานแต่คุณวางแผนว่าคุณจะทำงานทันไหมในช่วงของเดือนนี้ต้องวางแผนดีๆงานของคุณอาจจะเยอะและมากและงานของคุณอาจจะสร้างเม็ดเงินให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆเลยทีเดียวในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์อย่างที่บอกครับดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนสุภะความสุขความสำเร็จความสำเร็จไปทับการงานเป็นยังไงครับแล้วดาวพระศุกร์เป็นเรือนสุภะสุภะก็ยังเป็นในเรื่องของความสุขนะครับแล้วดาวพระศุกร์ก็เดินในตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมช่วงประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ดวงดาวในจุดเกิดของคุณก็เดินเป็นราชาโชคหลายดวงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็จะส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินของคุณให้อย่างมีประสิทธิภาพในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2566 ครับใครที่ดูดวงแบบนี้แล้วอยากรู้ดวงในกำเนิดเกิดหรือดวงในจุดเกิดของคุณนะครับก็สามารถติดต่อเข้าหาอาจารย์ได้นะครับที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ